ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับพาไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ พี่สองคนนี้ตัวจริงเขาเป็นตชดครับวันนี้เขาปลอมตัวเป็นชาวบ้านไปย่อนไข่มดแดงครับเพื่อที่จะไปจับกุมนักค้ายาซึ่งอยู่ที่ขนำในสวนยางพาราพื้นที่หมู่สามบ้านนาลึกตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับไอ้ที่จะไปตรวจค้นแบบธรรมดาธรรมดาก็กลัวว่ามันจะรู้ตัววิ่งหนีก็เอาแบบนี้แหละครับปลอมว่าไปหาไข่มดแดงเพราะตอนนี้หน้าแล้งไข่มดแดงเยอะครับปรากฏว่าได้ผลจริงๆครับจับได้แบบง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมบางช่วงบางตอนกันก่อนนะครับ
มีมีได้มั้งไหม
ทอดเกลือดิ มันติดเกลืออยู่ นี่อะไรอะไรยังไงมั่งในเปล่ามึงใหญ่
เบียร์
เบียร์ถึง มีที่พี่บอกไหมไหม เอากันตรงๆมอง เอากันตรงๆมีไหม มีไหม
มีมั้ง
เรามีไหมยังไง เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเอานะไป
มั่งไปไหน
เอาใส่เกลือใส่เกลือ
ใกล้เราใกล้จะ แค่ไหน
ปอน
เอาลงใส่เกลือมีเม็ดไหม
ปอนปอน
อย่าตกใจไม่ต้องอะไรไม่ต้องงั้น ใจเย็นๆ
เราแล้วของใครตอนนี้ นี่มีอะไร
ยังไม่ได้ดู
ไม่ได้ดิเปล่าเปล่าเปล่าอะไรกันดิ
เปล่าเบียร์
เอาเอาออกมาเลย ไม่เบียร์
นี่ค่ะ
มันบัตรได้เอง
แล้วอยู่มีเลยมั้งใหญ่
ยังยังเลยไหมนี่อ่าใจน้อง หืม
คือเขาบอกเขาจนมาตู้
นี่เด้อ ยังอะไรมั้งลูกพี่ช่วยดิอันเกิดอะไร บอง อ๋ออย่างอื่นนะพี่มีมั้งเลยมั้ย ตัวเล่นตัวเล่นอย่างมั้งเลยมั้ย
เหตุการณ์นี้นะครับทางร้อยตำรวจโทไกรสอนล่องลอยหัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวตชดสี่สิบสามนะครับและลูกน้องได้ปลอมตัวแต่งกายเหมือนกับชาวบ้าน ไป แย่ยอนไข่มดแดงครับพร้อมไม้แล้วก็กระสอบยอนไข่มดแดงนี่แหละครับ แล้วก็ไปกับสายลับอีกคนครับขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเข้าไปที่ขนำในสวนยางอย่างแนบเนียนครับส่วนกำลังที่เหลือก็ดักจับอยู่ด้านนอกเผื่อว่าจะวิ่งหลบหนีสุดท้ายจบสวยครับตามภาพนี่แหละครับผู้ต้องหาคนนี้ก็คือนายไพบูลย์กัตตะเวทีอายุห้าสิบเอ็ดปีหรือว่าชายค้นในตัวพบยาบ้าหนึ่งร้อยสิบห้าเม็ดไอ เกือบเกือบสี่กรัมครับพร้อมบ้องกัญชาและก็รับว่าเพิ่งเล่นยาบ้าและกัญชามาด้วยครับเบิ้ลเลยครับงานนี้ว่าแล้วทำไมครับตอนจับอาการแปลกๆจากการสอบถามนายไพบูลย์รับว่าเพิ่งเสพยาบ้าและกัญชามาโดยซื้อมาจากนายตรีไม่ทราบชื่อจริงครับอยู่ที่บ้านควนดินแดงตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิเพื่อมาเสพเองและแบ่งขายให้เพื่อนครับที่จะมารวมตัวกันเล่นกันที่กระหน่ำแห่งนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ก็ตามไปค้นบ้านนายตรีแต่ปรากฏว่าไม่พบครับน่าจะวิ่งลิ้นล่อหนีไปแล้วครับหนีได้หนีไปครับหลังจากนี้ไม่ที่อยู่แน่นอนครับส่วนคุณชายของเราก็ถูกดำเนินคดีสองข้อหานะครับคือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งครับยาบ้ายาไอซ์โดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งและเสพยาเสพติดให้โทษ ประเภทห้ากัญชานะครับโดยผิดกฎหมายสุดท้ายก็จบเพราะแผนหย่อนไข่มดแดงนี่แหละครับ